สวัสดีครับ นี่ก็จะมาดูถั่วฝักยาวนะครับ ก็ฝนตก4 วันติดเลยนะครับ ฟ้าครึ้มด้วยนะครับ กลัวจะเฉาอยู่นะครับ เพราะว่า โดนฝนมากๆนี่ใบเหลืองได้เลยนะครับ ถั่วฝักยาวนี่ ก็อายุประมาณ 26-27 วันได้แล้วเกือบเดือนแล้วครับ นี่ครับ ฝนตกหนักมากเลยครับ4 วันนะครับ นะครับหญ้าขึ้นใหม่เลยครับ หญ้างามเลยครับฝนตก ก็ เริ่มโตครับ ก็เป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะว่า กลัวใบมันจะเหลืองมันจะเฉานะครับฝนตกหนักๆเนี่ย แล้วเราทำเป็นคลองน้ำด้วยนะครับ ก็รากมันก็จะฉ่ำน้ำนะครับ เริ่มจับค้างเริ่มเกาะค้างแล้วครับ เริ่มเกาะค้างแล้วครับ โฟกัสได้ไหม โดนฝนมากไม่ดีครับ เฉาได้นะครับใบเหลืองใบ ตายได้ครับบางที ตกหนักมากรากเน่านะครับเป็นโรคที่รากนะครับ เดี๋ยวก็จะเอายาฆ่าเชื้อรามาฉีด บ้างแต่ว่าต้องผสมอ่อนๆครับเพราะว่า ใบมันดูอ่อนมากครับเพราะว่า ใบมันจะดูอ่อนๆนะครับ เพราะว่ามันครึ้มนะครับมันไม่มีแดดเลยนะครับ นี่ครับใบมันออกเหลืองๆครับเขียวอ่อนๆเนี่ยครับธรรมดาจะเป็นเขียวเข้มๆนะครับ นะครับออกเหลืองๆเลยนะครับโดนฝนเข้าไปครับ แต่ก็ดีอย่างครับเราไม่ต้องรดน้ำแต่ก็ตกมากก็ไม่ดีครับ ใบเหลืองแล้วก็บางทีตายเลยนะครับ ฉ่ำน้ำนะครับฝนตก นะครับ ก็ทำค้างเสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกฝั่งใหม่ครับ มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ เริ่มโตแล้วครับเริ่มต้องรีบทำค้างแล้วเพราะว่า ตอนว่าจะรีบทำค้างครับฝนตก4 วันครับ ค้างเกือบจะไม่เสร็จเอานะครับเพราะว่ามันทำยากนะครับฝนตกมันแฉะ นี่ครับ ใบออกเหลืองๆเลยครับ เจอฝนเข้าไปครับไฟใบมันจะเหลืองเลยครับ นี่ครับเป็นโรคได้เลยครับเพราะว่า ฉ่ำน้ำนะครับแฉะรากมันจะ ลักษณะจะเป็นราก มีปัญหาที่รากได้นะครับเพราะว่าฝนตกมากๆมันฉ่ำเกินไปนะครับ พามาดูอีกโซนหนึ่งครับ อันนี้ก็ไล่ๆกันครับ ก็เริ่มทำค้างครับตรงนี้ ความจริงจะต้องเกือบเสร็จแล้วนะครับ แต่เจอฝนนะครับ ฝนตก4 วันเลยครับ ฝนมากก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่า ไม่ชอบฝนนะครับ ถั่ว สังเกตบ่อยนะครับว่า ถ้าเจอพายุเข้านี่ใบเหลืองเลยนะครับ มันจะเป็นช่วงถั่วขาดตลาดนะ เพราะว่า นี่ครับโซนใหม่ครับ โซนใหม่ปลูกไว้ในร่อง แล้วเรายิ่งปลูกในร่องนี่เสร็จเลยนะครับ ฝนตกหนักๆนี่ น้ำมันจะฉ่ำรากมากเกินไปครับ แต่ปีนี้ดูแล้วจะแล้งครับ ก็เลยทำเป็นคลองครับ แต่เริ่มเข้าหน้าฝนครับ ก็ คอยดูกันไปครับ <laughs> นี่ครับทำไมบางทีถั่วขาดตลาดนะครับ ฝนตกหนักๆนะครับ ถั่วขาดได้เลยนะครับ เพราะว่า รากเน่านะครับ ถั่ว เพราะว่าอย่างผมก็ไม่ได้ทำเป็น ที่เอาพลาสติกคลุมนะครับปลูกเป็นแบบว่าเนี่ย ปลูกล้นๆเป็นอย่างนี้ไปเลยครับบ้านๆอย่างนี้ไปเลยนะครับทำง่ายๆครับ ค้างก็พวกไม้ไผ่กิ่งไม้ไผ่ครับมาพาด กิ่งไม้ไผ่มาพาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ มีหมดนะครับตามร่อง นะครับ4 วันครับฝนตก จะทำค้างไม่ทันเอานะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวต้องรีบทำค้างแล้วครับ ก็วันนี้ก็ มาอัปเดตงานให้ดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องทำค้างอันนี้เป็นหลักก่อนเลยนะครับ งาน ต้องทุ่มกับตรงนี้ก่อนเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ